เฮ้ยมาดู
มาดู
ดูแล้ว
ดูแล้วยัง morpoll เวอร์ชันสาม
ฮามากบอกเลย
ออกแล้วเหรอออกแล้วเนี่ยเขาไปดูมาร้านห้มูกระทะร้านไหนเด็ดสุด
โอ
จริงๆ ชื่อตอนอะไรปะก้า
ชื่อตอนว่าหมูกระทะคุ้มสะใจไปร้านไหนช่วยบอกที
เออ ร้านไหนดูดิ
ไหนไหนไหนดู
เอ้ยอุ้ยร้านนี้ก็ดีว่ะ
มาดูดู เฮ้ยแก
เฮ้ยค่ะ
มาลิสะดุ้งแกดู
คือน้องเล่นแบบ
นั่นคือมาริซาโดกับน้องปุ้ย
พาไปไหนวะ
เล่นใหญ่
เฮ้ยถ้างั้นไปก่อนนะ
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ออกแล้วไม่ไหวจริงอ่ะแต่เพลงนี้ติดหูนะ เออ ไม่มีไม่มีไม่มีนะไม่มีอะไรไม่มีร้านหมูกระทะเลย
เฮ้ย ต้องรอล่ะ
ไง
슬퍼하지 마, no no no. 혼자가 아냐, no no no. 언제나 나 내게 항상 빛이 돼준 그대. 내 손을 잡아요 이제 지금 다가와 기대. 언제나 힘이 돼줄게. 내가 힘이 들 때 내게 다가온 그대 살며시 내게로 와 입 맞춰준 그대.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับหมูกระทะได้ชิมหรือยังเอ่ยอร่อยไหม
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่คะแล้วเงี้ยร้านเนี้ยเปิดช่วงกี่โมงคะเนี่ย
เอ่อ Five to Five ครับห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ไปไป
โอเค
ค่ะห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มแล้วจุดเด่นของร้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับ เอ่อก็จริงๆร้านอาหารทั่วไปอะครับ
นะคะ
เน้นสะอาดสด
อ่า
อย่างอาหารทะเลเนี้ยกุ้งหอยปลาหมึกก็เราก็สั่งตรงจากมหาชัยทุกวันเพิ่งมาถึงเชียงใหม่เมื่อประมาณบ่ายสองนี่เอง
ค่ะ อืม
กับ
ก็สดเลยจริงๆนะคะ
ครับผมกับที่รู้สึกว่าถ้าถ้าเรียกว่าพอจะเด่นได้ของร้านก็คงเป็นน้ำจิ้มตัวสีเหลืองทางนี้ครับน้ำจิ้มตัวที่เราตักไว้ตรงกลางเนี่ย
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะเป็นน้ำจิ้มอะไรอะคะ
ครับ เป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างของประเทศญี่ปุ่นครับ
น้ำจิ้มเนื้อย่างจากญี่ปุ่น
พอดีมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นเขาสอนมาแล้วเราก็เอามาปรับสูตรให้เป็น à la carte ของร้านเราเอง
นี่เดี๋ยวต้องชิมซะแล้วนะคะเนี่ย
เช่นครับถ้าใครที่ดูรายการมอชิมแล้วมาเดี๋ยวพี่ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลย
โอ้ยค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับผู้ชมมอชิมนะคะถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนี้สามารถได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ <laughs> ค่ะแล้วมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ คงไม่มีอะไรครับนอกจากอยากฝากนิดนึงว่า
โปรโมชั่น ว่า
ตอนนี้นะครับร้านซูโก้ยเนี่ย มีให้บริการสองสาขาและหน้ามอร้านนี้คืออยู่หน้ามชเนาะ
ค่ะ ค่ะร้านนี้คือหน้ามออ่ะ
ครับ ใช่แล้วก็ตอนนี้เปิดสาขาใหม่อยู่ที่ประตูหลังมชเลยครับ
มีสาขาใหม่เพิ่มขึ้นมา ตรงประตูหลังมอเลยใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย
ใช่ครับเยื้องกับประตูวิศวะออกมานิดนึงอยู่ข้างหลังตรงข้ามคณะศึกษาครับติดกับเซเว่นหลังมอเลย
ค่ะ โอ้ทีนี้ก็มีสถานที่กินที่เลือกให้สองที่เลยนะคะสำหรับร้านนี้กินที่ไหนดีเอ่ย
ครับผม ลองชิมที่นี่กันครับมาที่นี่แล้วโอเค
<laughs> อุ้ยเริ่มหอมแล้วนะคะเนี่ยน่ากินเชียว
ครับผม ครับถ้าอย่างนั้นทานตามสบายนะครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนเลยนะคะ
ได้เลย ครับผมขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้ยหิวแล้วนะ เมื่อไหร่ชาวแก๊งจะมากันสักทีเนี่ยนัดไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่อยากกินคนเดียวเลย
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วนี
โอ้ยกว่าจะม
่
มาช้าดีกว่าไม่มานะ
า
เออเตรียมช้อนส้อมมาพร้อมเลยดูดิ
พร้อมกินแล้ว
ไหนไหนไหน
ช้อนส้อม
มามากินกินไหน
ไหน โอ้โห
ไหนเนี่ยน่ากินจะจะได้ที่แล้วเนี่ย
อร่อยเนี่ย
เนี่ยเหรอแกที่แบบอะไรนะ
อันไหน
หมูกระทะร้านไหนคุ้มสะใจ ไป
ใช่
เออ
ที่ไหนช่วยบอกที
ร้านอะไร
sugoi หน้ามอ
โกยลุงนี้มากินตั้งนานแล้วว่า
ใช่ไหม
อ๋อก็ยังไม่เคยมาลองไงเราก็ต้อง
จริงจริง
ดู
ลอง
จริงจริงจริงกัน
ดิ
นี่
ไหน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 
น้ำจิ้มนี้พี่เขาบอกว่าเด็ด
โอ้โหไหนน้ำจิ้มไหน
ตรงกลางเลยเป็นน้ำจิ้ม
กลาง
ไหนไหน
จากญี่ปุ่น
โอ้โห
สูตรญี่ปุ่น
ดูดิอ่
น่ากินมากเ
อ๋
ะ
ลยโอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยแค่กลิ่นก็แบบ
อ อยากชิม
อยากกินมากแล้ว
หอมมากเลยอ่ะ
จริงจริงจริงมา
โอ้
ก
ย
ถูกโ
สุโก ย
โอ้ยอิ่มจริงๆเลยเนาะทั้งคุ้ม
ทำอิ่ม
ทั้งฟิน
โอ้ยอิ่มมากๆนั่นสิ
อิ่มมาก ๆ เลยอ่ะ อร่อยมาก สำหรับผู้ชมมอชิมนะคะ ไม่ว่าจะกินสุโก้ยที่สาขานี้หรือว่าสาขาหลังมอ รับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวไปก่อน ขอไปหายาลดกรดกินก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย
ไปละไปละไปละอิ่ม
โอ้ย
โอ้ย
슬퍼하지 마 no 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 혼자가 아냐 no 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 언제나 나 내게 항상 빛이 돼준 그대 내 손을 잡아요 이제 지금 다가와 기대 언제나 힘이 돼줄게.